ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ทำหน้าล็อกอินเพื่อที่จะทำการเข้าสู่ระบบในเว็บชุมนุมของเรานะครับ วิธีการทำนะครับก็ให้นักเรียนนะครับ คลิกตรง body ของเราตรงนี้นะครับหนึ่งครั้งแล้วทำการกดปุ่ม delete นะครับในแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดนะครับ จากนั้นให้นักเรียนนะครับมองดูนะครับ ตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราจะใส่สีเป็นพื้นหลังนะครับ เราสามารถใส่สีอะไรก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้เรามองเห็นชัดในการทำตารางล็อกอินนะครับ วิธีการใส่สีนะครับ ให้เราไปคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งครับ ก่อนที่จะคลิกตรงนี้ก็ทำการให้ cursor กระพริบตรงพื้นที่ที่เราต้องการที่จะลงสีก่อน อย่างเช่น cursor ของครูนะครับ มันกระพริบตรงนี้ครับ เห็นไหม นี่ครับ มันกระพริบแบบนี้อ่าเราก็ทำการใส่ border ได้เลยครับ background ได้เลยครับ ขออภัยใส่ background ตรงนี้ครับ เลือกเป็นสีขาวครับ แล้วก็พื้นที่ของเราก็จะกลายเป็นสีขาวทันทีแบบนี้ครับอ่าอย่าลืมกด save ด้วยนะครับอ่าเพราะป้องกันไฟดับด้วยนะครับอ่าจากนั้นวิธีการใส่ตารางนะครับ เราก็ไปที่หัวข้อ common ครับตรงนี้ ตรงนี้ครับหัวข้อ common ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดตารางหรือ table ตรงนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ ตารางนะครับ เราจะ fix ให้เป็นแบบนี้นะครับ อ่าปรับตามครูเลยนะครับสาม สาม สี่ร้อย ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับอ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับใส่คำว่าอ่า ชื่อ ผู้ใช้นะครับอ่า ตรงนี้ รหัสผ่านนะครับอ่า จากนั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราจะใส่ช่อง ช่องกรอกข้อความนะครับ ก็ไปที่คำว่า form นะครับ และเลือกอันที่สองตรงนี้ครับที่ชื่อว่า text field นะครับ อันดับแรกมันก็จะถามก่อนว่าคุณต้องการสร้าง ไอ ดี หรืออะไรหรือเปล่าก็ตรง ไอ ดี นะครับให้ใส่คำว่า user เอ้ยขออภัยครับ user name ลงไปนะครับ แล้วก็กดโอเคส่วนตรงนี้ add form หรือไม่เราไม่ต้อง add นะครับ ให้เรากด no ไปนะครับ อย่ากดใช่นะครับถ้าป้องกันกลัวการผิดพลาดนะครับ ก็กดตรงนี้ไป แล้วกด no นะครับอ่า ต่อไปนะครับ เราทำการได้ช่องตารางตรงนี้แล้วแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องกดตรงนี้อีกครั้งนะครับ เราก็ทำการ copy มาเลยครับ โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็ทำการกด copy แล้วก็มาคลิกช่องตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการกด วางนะครับกดวางนะครับสังเกตว่าตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ชื่อมันจะไม่เหมือนกันนะครับ คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ มันจะเป็นคำว่า username แต่ถ้าเรามาคลิกตรงช่องที่สองนะครับ มันจะเป็นคำว่า username สอง ก็เปลี่ยนเป็นคำว่า password แบบนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วครับอ่า ตรงนี้นะครับ เราสังเกตดูดีๆนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ช่องตรงนี้นะครับ เราจะใส่ปุ่ม ปุ่มกดล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็ไปที่คำว่า button ครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในหัวข้อของฟอร์มนะครับ เราก็คลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง จากนั้นตรง ไอ ดี นะครับ ก็เป็นคำว่า login นะครับ ก็กดโอเคเข้าไป นี่ครับ มันก็จะขึ้นคำว่า submit มาให้ ตรง submit เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ไปที่ตรงนี้นะครับ value นะครับ แล้วก็เขียนคำว่า เข้า สู่ ระบบ เรากด enter หนึ่งครั้งนะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ ตารางของเรานะครับ ตอนนี้มันไม่อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ อ่า พอมันไม่อยู่ตรงกลางปุ๊บ มันไม่สวยนะครับ อ่า พื้นที่ตรงนี้นะครับ มันเหลือใช่ไหมครับ เราก็ทำการ นะครับ ลากดำมาทั้งหมดนะครับ เอาเมาส์ลากนะครับ ลากมาทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับ หรือจะกด อ่า Shift M ก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ถนัดก็มากดตรงนี้ครับ เพื่อทำการประสานเซลล์แบบนี้ครับ อ่า เซลล์ของเราก็จะหายไปแบบนี้นะครับ แต่ถ้ากรณีที่นักเรียนกด Shift M นะครับ ก็ หายได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ อ่า ตรงนี้เราก็จะใส่รูปหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แต่ตรงนี้ผมจะไม่สนใจนะครับ แต่ว่าผมจะสนใจตรงตารางก่อน อ่า จากนั้นก็คลิกตรงเส้นตารางนะครับ ตรงนี้นะครับ หาพื้นที่คลิกๆให้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ครับ เพื่อที่จะทำการขยายช่องครับ ตรงนี้มันติดกันเกินไป มันดูไม่สวยงามครับ ก็ทำการกด คลิกที่ตารางเสร็จนะครับ ก็มาตรงที่ เซลล์แพดนะครับ ปรับสักให้เหลือประมาณสักสิบนะครับ กด enter หนึ่งครั้ง ตารางของเราก็จะทำการบีบ ไม่ใช่บีบสิ ขยายช่องขึ้นนะครับ จากนั้น เราก็ปรับนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางเฟรมแบบนี้ครับ เราให้ตารางของเรานะครับ มาอยู่กลางเฟรมตรงนี้นะครับ เราก็คลิกที่ตารางก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็มาปรับตรงที่ Align นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ปรับให้เป็นคำว่า Center นะครับ ปรับให้เป็นที่คำว่า Center มันก็จะอยู่ตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็กด Ctrl S Save นะครับ Save ไว้ วิธีการลงสีนะครับ วิธีการลงสีก็ทำการลงสีเลยนะครับ ก็คือ คลิก ตรงช่องนะครับ แล้วก็ใส่ตรงที่ background ที่เคยสอนไปก่อนหน้านี้นะครับ อย่างเช่นผมต้องการใส่สีตรงนี้ช่องนี้นะครับ สองช่องนี้ผมก็ลากเมาส์มาสองช่อง แล้วก็ใส่สีตรง background นะครับ ตรงนี้ นะครับ ผมเลือกสีนะครับ ผมจะเลือกสีนี้นะครับ ไล่เฉดสีไป นะครับ แบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสี อีกสีหนึ่งนะครับ อืมนะประมาณนี้ครับทดสอบทดสอบไปก่อนนะครับ อ่าพอได้ตรงนี้แล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้มันเหลือใช่ไหมครับผมไม่ต้องการผมก็คลิกขวา table นะครับแล้วก็ delete นะครับ คอลัมน์นะครับแบบนี้ไปอ่า เสร็จครับ กดเซฟหนึ่งครั้งนะครับอ่า ตอนนี้เราก็จะได้ตารางมาแล้วนะครับ อ่าเราจะเห็นว่าตารางตรงนี้เราไม่สวยนะครับตารางตรงนี้เราไม่สวย เราอยากให้มันชื่อของเราเนี่ยครับมันมาติดกับฝั่งนี้นะครับเราก็ทำการเลือกตรงนี้ครับเลือกสองช่องนะครับและก็มาเลือกปรับตรงที่คำว่า horizontal ครับแล้วก็ปรับเป็นคำว่า right นะครับแบบนี้นี่ชื่อเราก็จะติดแบบนี้แล้วครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนสีพื้นหลังนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับที่มันเป็นสีขาวๆตรงนี้ แล้วก็ทำการคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็เปลี่ยนสีอื่นครับเป็นสี แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับจะใช้สีนี้แหละนะครับในการทำ กดเซฟหนึ่งครั้งแล้วก็ลองรันดูครับโดยไปที่ รูปโลกแล้วก็ไปที่คำว่า view in Chrome นะครับแบบนี้ นี่ครับมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้เห็นไหมครับ เราก็สามารถใส่อะไรลงไปก็ได้ใช่ไหมนี่ แต่ว่ามันยังล็อกอินไม่ได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่ทำการใส่โค้ดใส่อะไรนะครับ ถ้าออกแบบนี้ได้แล้วนะครับก็ถือว่า เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วส่วนตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้นะอ่าส่วนตรงนี้นะครับ เราจะใส่คำว่า ใส่ลิงก์ให้มันนะครับให้มันเป็นหน้าล็อกอินทั้งหมดเลยนะครับวิธีการใส่ก็คือ คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งครับตรงปุ่มเนี่ยนะครับ เปิดโค้ดครับ มาที่โค้ดครับ ตรงนี้นะครับเอาใหม่นะ คลิกตรงที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงที่คำว่าโค้ดนะครับตรงนี้ นะครับเราจะเจอพวกไอคอนนี้เยอะๆเลยนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ครูได้ใส่โค้ดให้เรียบร้อยแล้วก็คือมันจะลิงก์ไปที่หน้า login login นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องใส่นะครับเพราะครูใส่ให้แล้วนะครับ มาที่หน้าดีไซน์เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับในการออกแบบหน้าล็อกอินนะครับ